เจ๊แหลม เออ
ต้องเจอยายเย็นเนาะ เมียพ่อเยอะๆ เนาะ
ยายเย็นแล้วค่อยไว้เนาะ สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนค่ะพี่น้องค่ะ อยู่กับช่องแม่นางตองอูลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะพี่น้อง <laughs> มาติดเกาะบรรยากาศหลังเวทีค่ะ เอาไปหยังพู้น สิไปเข้าไปหยังก็ไปกินป้าบักนัด มันบ่มีอีหยังเนี่ยให้กินในป้าบักนัดนั่น โอ้ พักอยู่นั่นเต อ่ะ พี่น้องคะ บรรยากาศหลังเวที พี่น้อง ตอนนี้กำลังเพียบพร้อมแล้วพี่น้องคะ รีบเร่งเร็วไวพี่น้อง บ่อวิน พี่น้องบ่อวินระยอง พี่น้องคะ อ่ะ มื้อนี้งานยกเต
กะสร้างนอนดมๆ เนี่ยนะ นอนดมเนี่ยล่ะ
มื้อนี้งานหยังนี่
งานยกค่ะ
ยกหยัง
ยกไก่ค่ะ
ยกไก่ <laughs> น้องถึกของเรา สาวสวยที่ขยันขันแข็ง ผู้ใดได้เป็นเมียนี่ดี อันนี้เต้นไผนี่ เต้นพระเอกโบวัชรา ปาด เบิ่งในรูปเนาะ สะออน อันนี้เต้นไผนี่ อันนี้คือบ่มีรูป ยังบ่ทันได้ติดรูปตัวนี้ อันนี้เต้นพระเอกกอไก่ครับ พระเอกตาต้า พี่น้อง ติ๊งน้อง คุณแม่กาแฟให้หน่อย คุณแม่หน่อยร้านค้าประจำร้านค่ะ กับคุณพ่อ คุณพ่อหยังก็ พ่อยุทธเต
ฮัลโหล
เอากาแฟให้ปองหนึ่งนะพ่อ กินกาแฟก่อนนะ บ่มีเรี่ยวมีแรง เป็นทรงเป็นอยากนอน
ฮัลโหล
เอาไปหนึ่งแบงค์
แล้วคุณจะดับไงแบบนี้
ให้เขาดับเอง
น้องแหล่เอายัง
เอาน้ำเปล่าจ้า
โอ้ย น้ำเปล่าจ้า ถือกล้องให้หน่อย ถือกล้องแล้วก็หันมาให้หน่อย กินกาแฟก่อน กาแฟครับพี่น้อง ก่อนที่เราจะเริ่มทำการแสดงต้องดื่มกาแฟก่อน เพื่อให้ความขยันขันแข็งมันดีดฟงโด่งๆ บ่แม่นอัน บ่แม่นติดแล้วอันนี้เด้ น้ำเปิดออกมันฟงโด่งๆ คือพระเอกญี่ปุ่นเนี่ย คือหนังเรื่องอันนั้น อีหยังที่ใส่แว่นตาหน่อยๆ เนี่ย หาหม่องกินกัน เอาผู้ใดท่องกุศลา
แม่ค่ะ
ได้หยังกินน้อ กินเป็นตาแซ่บแท้พ่อ อันนั้นยายปวงไปไสคือว่ามากินเป็นหมู่
ไปทางไหนบ่
คุณพ่อสุขุมกินข้าว ได้อิหยังกิน แกง แกงหยังพ่อ
แกงเขียวหวาน
ตาแซ่บเนาะ
พะแนง
แกงพะแนง แกงพะแนงต้องกินกับข้าวเหนียวกะแซ่บ กินกับข้าวเจ้ากะแซ่บ เอาพ่อค้าขายข้าวหลามมาแต่ไส เอาหม่องนั่งอยู่ไสโอนี่ หา มึงนี่แม่นั่น นึกว่าอันเอาอัน
หาข้าวกิน
ส้มมานั่งในเต็นท์ติว่าซั่น ว่าเดี๋ยวเห็นส้ม แกงพะแนงตาแซ่บตาแซ่บอ้าย อ่ะ แน่ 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 อย่าไปหาเคาะรูป
สมปูอยู่แก้มใช่ไหมเนี่ย สมซื่ออีหลี
อิหยังก่อ
นี่แม่
โอ้
เอาส้มปูอยู่
เอาอัน
สมซื่อแฮะ
อันนั้นเฮ็ดอันน้องไปอยู่ในรูปคือไปเฮ็ดสีดหน้ามาเนาะ
นี่มันแก้มเต็มแล้ว อมหน่วยบักส้มผู้ไว้
ฝั่งพุ่น ฝั่งนู้นจะเป็นเต็นท์ของแอนอรดี ฝั่งพุ่นก็จะเป็นของครูเอ มื้อนี้บ่ต้องถามถึงได้ ฉันแม่นางตองอูแย่งให้เบิ่งเบิดแล้วว่าเต็นท์ไผอยู่ตรงใดอยู่ตรงใด ย่างเข้าหลังเวทีมุ่งหน้ามาโลด มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เสียบขนก็เพียบพร้อมแล้ว นี่ล่ะพี่น้อง สถานการณ์อยู่หลังเวทีก็เป็นจั่งซี้ล่ะ
กันเนาะ สอง
อ๋อ แม่นหยังเนาะบัดนี้
ลุง
<laughs> เอาทางนั้นเฮ็ดหยัง
น้องงัว
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ยายปวง สวัสดีค่ะ พี่โยชน์ฤดี เฮ็ดอีหยังให้กันนี่ สะอ่อน สะอ่อนแม่กับลูกเพิ่นหยิบสูทให้กันเนาะ โอ้ยเนาะ
นี่ละ นี่ละ มันเต้าร้อนแตก
มื้อคืนเอาปากกายกแขนก่อน ย่านป้าหยาบแตกออก กินไปเขามาแต่ทางใด
เอา พากันไปหาอาบน้ำ ไปอาบน้ำหัวแต่มาพากันอันนั้น อันนี้พุ่นไปอาบน้ำอยู่หม่องพู้นข้างอันนั้นนี่พุ่น
อยู่นี่เขาก็มีให้
มีอยู่ มีรถ มันหังบ่ได้เอาผ้าถุงเอาหยังมา มันแต่อยากอาย นี่ล่ะพี่น้อง บรรยากาศหลังเวทีเพียบพร้อม
กินก็ไปหาซื้อน้ำมากิน
อันของไผของมัน เต็นท์ไผเต็นท์มัน ล็อกไผล็อกมัน พี่น้องค่ะ นี่ล่ะ มื้อแลงกับพบพ้อกันกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง พบพ้อกันกับนางเอกสาวดาวยั่วดาวร้ายดาวตลก เพียบพร้อมเพรียงกัน มื้อแลงพบพ้อกัน กับน้องนางหางเครื่อง ตอนนี้กำลังหลกขนเป็ดขนไก่อยู่ น้ำชีวิตโป่งบ่ได้โลกหลาย พระสังกัจจายน์ก็มาเบิ่ง อันนี้กันแม่นั่นเต็นท์อันกลางของอันทีมงานหมอลำ ทีมงานตลกเป็นเต็นท์กลาง อันนี้ก็จะเป็นเต็นท์เกรซสุภัตตา อยู่หน้ารถพระ น่าจะเป็นรถพระของคุณแม่สุภาพ แม่ยายปวงมื้อนี้เขาคือนั่งอยู่ใกล้รถปั่นไฟแท้ หูสิบ่อื้ออีกติมื้อนี้ ลำโพงก็พอแฮงแล้ว นั่งใกล้รถปั่นไฟมื้อนี้ กำลังปูสาดพี่น้องค่ะ โอเค มื้อแลงพบพ้อกัน อยู่ที่บ่อวินจังหวัดระยอง พี่น้องเฮ็ดงานโรงงาน พี่น้องที่ทำงานโรงงานอยู่แถวนี้ โอ้ย แกงเขียวหวานตาแซ่บ ปลาคำเข่าแม่ แซ่บอีหลี เบิ่งแล้ว เบิ่งสีสันแล้ว เพราะว่าแม่ครัวอยู่นี่เฮ็ดกับข้าวแซ่บๆ เด้อค่ะ แม่นุ่ยกับแม่บุญ
เขาบ่ได้ไป เขาไปมื้ออื่นก็เห็นเขาว่าจังซี่ มื้ออื่นเขาก็มา เขาว่าจังซี่
เขาบอกปืนคน เขาบอกปืนคน
เอาไว้ส่ำนี้พี่น้อง อันนั้นเพิ่นนั่นกำลังโซเลกันอยู่ เดี๋ยวมาพบพ้อกันใหม่เนาะ ฝากกดติดตาม ฝากซับสไครบ์ ฝากกดกระดิ่งครับพี่น้อง ติดตามนำแน่เด้อพี่น้องเด้อ
เมาหลายอันเหนียวใส่